प्रिय उरग विभूषण ह्रीकार प्रिय ईश शिव औरसलालित अन्तकनाशन गौरि समेत गिरीश शिव अम्बरवास चिदम्बर नायक तुम्बुरु नारद सेव्य शिव आहार प्रिय अष्टदिगीश्वर योगी हृदि प्रिय वास शिव।
krishnadeava กัลยาณ วันนี้อาจารย์ได้มาเทวาลัยเทวสถานเทพนิมิตร ก็ได้มาเจอกับ สาวกที่มีนามว่าท่านจันทร์
ครับสวัสดีครับอาจารย์เคสครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านสวัสดีท่านจันทร์
ครับยินดีต้อนรับ
ท่านจันทร์ในเทวาลัยสถานเทวาลัยเทพนิมิตนี้สถานที่จารึกสถานของแต่ละพระองค์เนี่ยมีจุดไหนบ้างที่อาจารย์จะได้ไปคารวะในแต่ละจุด แล้วก็นำกับ สาวกแต่ละท่านได้มาคารวะในสถานที่นี้ที่อาจารย์ได้เข้ามาเนี่ยอาจารย์ขนลุกมากเลย
ครับ
แล้วก็แปลกมากเมื่อคืนไม่สามารถนอนได้ทำไมไม่ทราบว่าอยู่ดีๆเนี่ย เห็นว่าศิวลึงค์ของมหาเทพพระศิวะเนี่ยดลใจให้อาจารย์เนี่ยจะต้องมาสถานที่นี้ฉะนั้นเนี่ยก็ขอเผยแพร่ในมหาบารมีแห่งของมหาเทพพระศิวะเจ้า ในพระบารมีแห่งพระบรมนาถฉะนั้นอาจารย์ขอให้ท่านจันทร์ด้วยชี้แนะด้วยนะฮะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะครับมันเป็นความประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า ด้านหน้าที่แรกก็คือจะพบกับองค์พระศรีเวงกเตชวาลา
ใช่ท่านใช่
ซึ่งเป็นปางหนึ่งของพระมหาวิษณุนารายณ์กับพระแม่มหาลักษมีมาตา
ใช่ ฮะ
ที่ท่านพ่อมาตาจีได้สร้างไว้ พอเดินเข้ามาอาคารสีชมพูก็จะพบกับองค์พระมหาวิษณุนารายณ์พระแม่เจ้ามหาลักษมีมาตาปางเกษียณสมุทรนะครับ
ปากเกษมสมุทร
และเดินเข้ามาอีกในอาคารก็จะพบกับ พระพ่อมหาอัครอิศวรพระแม่เจ้ามาอัครนารีอิทธิปุงถังกณีซึ่งมีความสูงประมาณ4เมตรนะครับ
โอ้โห
ซึ่งสร้างด้วยทองเหลืองนะครับซึ่งเป็นองค์ประธานของเทวสถานเทวาลัยเทพนิมิตมณเฑียรพุทธจักร เพชรพิมานทองพรหมพิมานรามเทพแห่งนี้นะครับ สถานที่นี้สร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 เข้ามาอยู่วันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ก็เป็นเวลาครบ 27 ปี ที่ผ่านมาแล้วนะครับที่นี่จะมี อาคารแปดเหลี่ยมซึ่งจะมีองค์ศิวลึงค์มัลลิกาจุลึงและองค์พระแม่เจ้า มหา
อ๋อสถานที่นี้จะมีมหามาริการจุนด้วย
ครับมัลลิกาจุลึงด้วยนะครับ
โอ้โห ฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็อยากจะไปกราบมหามาริการจุนมากเลยนะฮะ
ครับอยู่ด้านใน
ฉะนั้นใช่ซึ่งมีมหาเตรมปเกชวระมหามาริการจุนนะฮะ
ครับ ครับผม
คือหนึ่งในดวาดัสโจติลิงนะฮะ
ครับ ที่12 ศิวลึง
ที่จะมีอมรนาถนะฮะมีมหาบดรี
ครับผม ครับ
กาชีวิชวนาถนะฮะ
ครับผม
ฉะนั้นเราก็ได้มาท่องเที่ยวถึงดินแดนของมหามาริการจุน
ครับ ที่นี่จะมีศิวลึงทั้งหมด100 กว่า องค์นะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่นี้ก็คือสร้าง โดยสาธุชนทั่วไปร่วมกันสร้างเอาไว้คนละหนึ่งองค์หนึ่งองค์จะเป็น
อาจารย์ขอโมทนาด้วยนะฮะเพราะการสร้างมหาศิวลึงเนี่ยในตามฮินดูปุราณะเนี่ยถือว่าเป็นการที่สร้างประวัติคุณของจิตวิญญาณเราเนี่ยได้ยกระดับไปพัฒนาจิตวิญญาณเราไปสู่ระดับที่สูง
ครับจะเป็น ครับ ครับ
และก็มหาดวาดโจติลึงเนี่ยก็เป็นเอกภาคแห่งมหาเทพศิวะเจ้าก็จะมาประทานพรให้แก่ผู้ที่ได้มาร่วมสร้างมหาศิวลึงให้กับสถานที่นี้นะฮะ
ครับ ครับผม
ฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องจารึกต่อไปแล้วก็ อาจารย์ก็เป็นขอส่วนตัวแทนที่จะอวยพรให้กับทุกท่านที่ได้มา
ครับ
ร่วมสร้างศิวลึงให้สถานที่นี้ด้วยนะฮะ
ครับ ครับความเป็นมาก่อนที่จะสร้างศิวลึงนี้ก็เป็นองค์การจากพระผู้เป็นเจ้าซึ่งเราไม่สามารถที่จะสร้างเองได้นอกจากพระผู้เป็นเจ้าทรงอนุญาตถึงจะสร้างขึ้นมาได้ นะครับองค์สุดท้ายที่สร้างก็คือองค์มหาสุทธิที่อยู่ด้านหลังนู่นนะครับ ที่นี่ถึงเดือนสาวันหรือวันเกิด วันมหาศิวราตรีจะต้องทำพิธีถือศีลอดข้าว อดน้ำอดนอน24ชั่วโมงถวายพระผู้เป็นเจ้า
อาจารย์ขอสิโรเมท่านด้วยนะฮะขอโมทนาในกุศลบุญที่ท่านได้บำเพ็ญและก็ปฏิบัติต่อมหาเทพพาธิเทพมหาเทพศิวะเจ้านะฮะเพราะถือว่าในชราวันมาสก็เป็นมหา
ครับ ครับผม
ดริกะแห่ง
ครับ
พรรษานั้นนะฮะซึ่งเทวดาทั้งหลาย
ครับ
นะฮะยังต้อง ไปกราบไหว้บูชาและไปบำเพ็ญสดุดีเพื่อที่จะได้ กราบและจารึกในคุณาธิคุณของมหาเทพศิวะเจ้าอันนี้ท่านจันทร์ทำได้ที่ยอดเยี่ยมมากนะฮะถือว่าท่านอดีตชาติคงเป็นชาวฮินดู
ครับผมขอบพระคุณอาจารย์ ครับอาจารย์คิดด้วย
ที่ท่านได้มาเผยแพร่ในสิริมงคล
ครับ
ณสถานที่นี้ต้องขอบคุณท่านมากเลยนะฮะ
ที่นี่เป็นไสยวนิกายคือพระพ่อศิวะเป็นใหญ่ทำไมเราถึงศรัทธาพระศิวะ เพราะพระองค์ท่านเนี่ยสอนให้ทุกคนท่านอยู่กับความเป็นจริง นะให้เข้าใจธรรมะแห่งพระองค์ท่าน นะครับพระองค์ท่านไม่ได้รักเรา ที่เรามีเงินมีทองความร่ำรวยอะไรต่างๆหนึ่งเดียวที่พระองค์รักก็คือจิตหนึ่งเดียวเท่านั้นเองครับ ไม่ว่าเราจะทุกข์เราจะสุขหรือว่าเราจะทำอะไรโอมนมัสศิวะ โอมนมัสศิวะโอมนมัสศิวะแค่นี้เองเท่านั้นนะครับ นี่คือความเป็นจริงแห่งสัจธรรมที่พระองค์ได้สอนมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นเทพองค์ไหนพระองค์ท่านคือปรารถนาให้เราทำความดีอยู่ใน ศีลธรรมอยู่ในคำสั่งสอนที่พระองค์ท่านได้สั่งสอนเรามานะครับยังไงก็ยังมีอาจารย์คริสนะครับที่เป็นสื่อกลางของพระผู้เป็นเจ้าคอยแนะนำคำสวดคำสั่งสอนของพระองค์ท่านให้เราเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบชี้แนะให้เราว่าเราบูชายังไงถึงจะถึงพระผู้เป็นเจ้าบูชาพระผู้เป็นเจ้ายังไงนั่งสมาธิยังไงอันนี้สำคัญนะครับมิใช่ว่าเรานับถือพระผู้เป็นเจ้าแล้วเราถวายของอย่างเดียวโดยเราไม่เข้าใจว่าพระองค์ทำหน้าที่อะไร บูชาแบบไหนถึงจะถูกพระทัยพระองค์ท่านแล้วเราจะได้รับพร อันนี้สิ่งนี้สำคัญนะครับ ถึงบอกต้องมีอย่างอาจารย์คริสนะครับ มีอย่างท่านพ่อมาตาจีที่สร้างวัดแห่งนี้ ผมคือผู้ชี้แนะหรือเป็นสาวกของพระผู้เป็นเจ้านะครับ ซึ่งก็ได้ปฏิบัติบูชาที่นี่จะมีชาวฮินดู เวลาวันนวราตรีวันพระแม่เจ้า เวลาทำพิธีทีก็จะมากันเป็นพันคนเลยนะครับ มาที่นี่เพื่อมาร่วมกันในวันยากลั่นนะครับ
ขอบคุณกับท่านจันทร์ที่ได้ให้ความรู้ในสาระของมหาเทพพระศิวะเจ้า และก็สิ่งที่ท่านได้มาเผยแพร่สถานมหามงคล เทวาลัยเทวสถานเทพนิมิตนี้ ก็อาจารย์ก็อยากจะเชิญชวนกับทุกๆท่าน ได้มากราบสักการะบูชาณสถานที่นี้ ที่อาจารย์แม้กระทั่งอาจารย์ยังไม่สามารถที่จะนอนที่บ้านได้ ยังต้องเข้ามาถึงพระสุบินหมายถึงว่าอาจารย์ต้องฝันเห็นว่าสถานที่นี้มงคลนี้พระองค์ได้ทูลเชิญมาและอาจารย์ก็ได้มาสถานที่นี้และมีความรู้สึกว่าอาจารย์ ขนลุกมากเลยและก็มีความสุขมาก กับความรู้สึกที่ปลื้มปิติอยากจะน้ำตาไหลขอบพระคุณมหาเทพศิวะ ที่ท่านทรงเมตตา ฉะนั้นขอให้ทุกๆคนได้กราบไหว้บูชาพระเจ้า และก็ศรัทธากับพระเจ้า สิ่งที่อาจารย์อยากฝากกับทุกๆคน ขอให้ทุกคนรักพระเจ้ารักด้วยใจ พระเจ้าไม่ได้ขออะไรจากเราเพียงแค่ขอความจริงใจของมนุษย์เราที่มีความภักดีอาราธนาจิตของเราไปสู่โลกของพระเจ้าพระเจ้าให้รางวัลกับเราว่าเราอาศัยโลกจิตวิญญาณนี้คืออาตมันของเราต่อไปที่พัฒนาจิตของเราเนี่ยไปสู่ปรมาตมันจิตเนี่ยเป็นการพัฒนาจิตชั้นสูงเมื่อจิตของเราไปสู่ชั้นสูงแล้วเนี่ยไม่ต้องขออะไรจากพระเจ้าพระเจ้าให้ทรัพย์สินเงินทองนิเพชรนินจินดากับเราโดยพลังของ มหัศจรรย์แห่งพลังจักรวาลที่ท่านอยากจะประทานพรให้แก่เราโอมนมัสศิวายะนั่นคือมหาสยัมภูมหาองค์การเรศวรายะจันทรเสขรายะมหาวิชเวศรายะ ชยชยมหาศิวายะข้าพเจ้าขอกราบ